จุดอาจจะเปลี่ยนจุดพื้นอาจจะ คือคือต้องตั้งบอลให้เหมือนกับ
นิ่ง
นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนจุด ฟาวล์
สิบแปดครั้งครับ ก็เหมือนนัดแรก
สามเท่าตัวครับ
ซ้ายก็เกือบนิดครับ
ปั่นลูกนี้แม่เขาพุ่งปัดได้แล้วสามลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับประตูสำคัญครับสามหนึ่งครับประตูสำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับ
โอ้โห
ประตูรวมตอนนี้สามเท่าเรายิงนอกบ้านครับชับบุย
โอ้โห
โอ้โหรอมานานครับประตูนี้
โอ้โห
แม่ สามหนึ่งนี่เท่ากับประตูรวมสามเท่าครับเรายิงนอกบ้านครับ โอ้โหชาลีชับปุยรอจังหวะเพราะว่าไฟซาวนั้น เขาปัดออกมาเข้าทางครับ
เราเห็นผู้รักษาประตูเขาไม่ค่อยนิ่งนะครับสมาธิไม่ค่อยดีแล้วลุกช้า
ครับ